สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสำหรับผู้ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ ชมไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้นะครับผมมิสเตอร์เอนะครับ
พูดไปเรื่อยๆเลยพี่
โอเคครับผม ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์เอนะครับวันนี้เราพามาชมนะครับรถใหม่นะครับเพิ่งลงงานวันแรกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับผม นะฮะเป็นรถของทีมงานของคุณฟ้าและคุณอึ่งนะครับผม วันนี้นะครับลงงานวันแรกนะครับ X Series ทั้งสองคันเลย นะครับ นะฮะช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับผม ฮะข้าวก็เหลืองนะครับพายุก็มานะครับตอนนี้ต้องเร่งเก็บเกี่ยวนะครับ พามาชมประสิทธิภาพของ X Series วันนี้สองคันเลยนะครับ ท่านที่อยู่ละแวก ตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ อ่าตอนนี้มีรถใหม่แล้วนะสองคันเลยนะครับของทีมงานคุณฟ้ากับคุณอึ่งนะครับผม นะฮะวันนี้เรามา ชมประสิทธิภาพนะครับของรถเกี่ยว X Series นะครับรถเกี่ยวคุณภาพนะครับของเจ้าช้าง Wi-Fi นะครับทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมอยู่ณขณะนี้นะครับ นะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับ ที่ไหนเริ่มเกี่ยวแล้วหรือยังนะครับ นะฮะแล้วก็โดยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับพื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับผม นะฮะตอนนี้ก็ในส่วนของทางพิจิตรเองนะครับผม ก็เร่งเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ครับตอนนี้เรามาพามาชมนะครับ ประสิทธิภาพของ X Series นะครับรถใหม่เลยนะครับทั้งสองคันเลยนะครับแล้วก็เจ้าของก็ใหม่ด้วยนะครับใครที่อยู่แถวแถวตำบลเขาทรายนะครับ อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรก็สามารถติดต่อทีมงานของคุณฟ้าและคุณอึ่งได้เลยนะครับ นะฮะตอนนี้ก็กำลังเร่งเก็บเกี่ยวนะครับท้องฟ้าก็ ตอนนี้จะว่าเปิดก็ไม่เชิงนะครับ ก็ยังครึ้มๆอยู่นะฮะแต่ข้าวเหลืองแล้วนะครับก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวเช่นเดียวกันนะครับผม อ่านี่ครับผมพามาชมประสิทธิภาพนะครับ การเก็บเกี่ยวของรถเกี่ยวคุณภาพนะครับผม นี่แล้วที่สำคัญนะครับรถใหม่นะครับเจ้าของใหม่นะครับเครื่องยนต์ใหม่ นะครับผมเครื่องยนต์คัมมินนะครับทั้งสองคันเลยนะครับวันนี้ลงงานวันแรก นะครับ ยี่สิบไร่ นะฮะต้องรีบเก็บเกี่ยวนะครับเพราะว่า ฝนเพิ่งหยุดนะครับเมื่อวานฝนก็ตกนะครับ ตอนนี้พอฟ้าเปิดหน่อยแห้งหน่อยก็มาทำการเก็บเกี่ยวเลยนี่ยาวๆดูบิ้งนี้เลยยาวๆนะครับ อ่า นะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานเก้าเดือนเก้า นะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับลดแรงๆนะครับ big sale นะครับเจ้าช้างไวไฟ วันที่เก้านะครับวันอังคารหน้าที่จะถึงนี้นะครับ ก็ ท่านใดที่ต้องเตรียมเรื่องของอะไรอะไรคุณภาพนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปจับจ่ายนะครับ ซื้ออะไหล่คุณภาพได้เลยนะครับในวันที่เก้าอังคารนี้นะครับผม big sale เจ้าช้างไวไฟนะครับผม นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสินค้านาทีทองนะครับ สินค้าคุณภาพอันนี้นะครับมีทั้งวันเลยนะครับแต่ว่าหมดแล้วหมดเลยนะนะครับที่สุดไปกว่านั้นนะครับผมไม่เคยมีมาก่อนนะครับเป็นซุปเปอร์นาทีทองเวลาจำกัดนะครับเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเซลล์ได้ทุกสาขาเลยนะครับผมเรา เราจัดงานพร้อมกันทุกสาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายอำเภอพานนะครับสุโขทัยนครสวรรค์พิษณุโลกร้อยเอ็ดและก็โชคชัยนะครับ จัดพร้อมกันนะครับมีกิจกรรมเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสินค้านาทีทองนะครับหรือซุปเปอร์นาทีทองนะครับซุปเปอร์นาทีทองครับจัดพร้อมกันนะครับเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับห้ามพลาดเลยทีเดียววันที่เก้านะครับ อะไหล่แท้นะครับอะไหล่คุณภาพลดสุดๆนะครับผม นี่พามาดูนะครับทักทายครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้เกี่ยวข้าวอยู่หรือเปล่า ใครเกี่ยวข้าวโพดอยู่บ้าง ครับนอกจากสินค้าซุปเปอร์นาทีทองแล้วนะครับยังมีในส่วนของซื้ออะไรแถมอะไรนะครับผม อ่าในวันที่เก้านี้นะครับก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ลดราคาก่อนเข้าสู่นาปีนะครับผมอะไหล่แท้ลดราคาแบบสุดๆนะครับอยากทราบนะครับโทรติดต่อครับสาขาได้ทุกสาขาเลยนะครับหรือไม่รู้จะติดต่อยังไงก็ทักมาใต้คอมเมนต์นี้นะครับเดี๋ยวให้แอดมินทักไปนะครับผมนี่นะครับวันนี้พามาดูประสิทธิภาพนะครับของ X Series นะครับผมนี่ นะฮะวันนี้สองคันนะฮะยี่สิบไร่ก็ตอนนี้ก็ ไปแล้วนะครับก็ประมาณสามสิบละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เกี่ยวกันยาวๆ นะครับวิ่งนี้นะครับแป๊บเดียวนะครับ นะฮะ ช่วงนี้ก็ ฝนก็เริ่มมีเรื่อยๆนะครับ ข้าวก็เหลืองพายุก็เข้านะฮะอย่างที่บอกนะครับ ต้องรีบเก็บเกี่ยวนะครับ ครับก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้นะครับอยู่ที่ ตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรครับผม นี่มาดูการทำงานของรถเกี่ยวเจ้าช้างไวไฟ X series นะครับวันนี้สองคันเลยนะครับเครื่องยนต์ใหม่ นะครับรถใหม่เพิ่งลงงานวันแรกนะครับเจ้าของก็ใหม่ด้วยนะครับผม ทีมงานของคุณฟ้ากับคุณอึ่งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับต้องการให้ไปเก็บเกี่ยวให้นะครับสามารถติดต่อได้นะครับทักเข้ามาใต้ คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวส่งเบอร์ให้เลย นะ ขับกันยาวๆไปครับผมนี่ครับ แป๊บๆก็จะเริ่มเต็มอุ้มแล้ว นะสองคันโอ้โห เปิดเปิดเปิดเลยทีเดียวนะครับจวดจวดจวดนะครับผมอ่า นะครับรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวคุณภาพนะครับไม่ต้องกลัวนะครับในส่วนเรื่องของการบริการนะครับเรามีสาขารองรับนะครับในส่วนเรื่องของอะไหล่นะครับเกือบทุกภาคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอพาน นะครับสุโขทัยนะครับนครสวรรค์ พิษณุโลก ร้อยเอ็ดแล้วก็โชคชัย นะครับที่สำคัญนะครับ วันอังคารนี้เก้าเดือนเก้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียว Big Sale ลดสุดๆมหกรรมลดราคานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสินค้านะครับ ลดราคารวมไปถึงนาทีทองลดทั้งวันนะครับและที่สุดของที่สุดนะครับ Super Sale นะครับ ช่วงเวลาเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงในวันอังคารนะครับเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ อ่านี่เป็นไงครับ X Series คู่กันบี้กันแบบนี้เลยนะฮะ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นะฮะที่ชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะครับอ่า นี่นะครับ พามาชมรถเกี่ยว X Series นะครับ รถใหม่นะครับโรงงานวันแรกรถก็ใหม่เครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์ใหม่เครื่องยนต์คัมมินนะครับแล้วก็เจ้าของก็ใหม่ด้วยนะครับทีมงานของคุณฟ้ากับคุณอึ่งนะครับใครๆที่อยู่ใกล้ๆนะครับกับพื้นที่ตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับก็สามารถติดต่อทีมงานทีมนี้ได้เลยนะครับผมรับรองนะครับเกี่ยวคุณภาพนะครับผมเพราะว่ารถของเรารถคุณภาพนะครับเต็มอุ้มแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ
ไม่เอาก๋วยเตี๋ยวเนอะ ฮะ กำลังไปเอา
โอ้โห บิ้งนี้นะครับ แพบแพบนะครับ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว นะ โอ้โห นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรถด่วนนะครับ ต้องการนำรถไปเสริมนะครับ ทับนะครับ ในสำหรับนาปีปีนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ บริษัทของเจ้าช้างไวไฟได้ทุกสาขาเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนรถเกี่ยวข้าวนะครับ หรือ รถตีดินนะครับ รถเกี่ยวข้าวโพด รวมไปถึงรถเกี่ยวข้าวโพดฝักนะครับผมอ่า นะครับผมอ่ะตอนนี้นะครับ เดี๋ยว แบตใกล้จะหมดละนะฮะแล้วก็รถเกี่ยวก็เริ่มโอ้โหข้าวพูนมาเลยทีเดียวนะครับโอ้โหดูนะฮะฝากรูปสวยๆไว้นะครับ ฝากไว้นะครับในส่วนของงานเก้าเดือนเก้านะครับ Big Sale นะครับวันอังคารหน้าที่จะถึงนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับซุปเปอร์นาทีทองแล้วก็ซื้ออะไรแถมอะไรนะครับสุดท้ายนะครับรถเกี่ยวพันธุ์ไทยใครๆก็ชอบนะครับผมฝากภาพสวยๆนะครับ